ประวัติศาสตร์สงครามที่เกี่ยวข้องกับเมืองเชียงคาน การเคลื่อนทัพของพระเจ้าเลแทนตงกษัตริย์ไดเวียด เข้าดินแดนลาวล้านช้าง เมื่อพศสองพันยี่สิบสองพระยาตะปาตะลิบุตรขึ้นมาครองเมืองแก่นท้าวแขวงชัยบุรี ประเทศลาวตั้งอยู่ริมแม่น้ำเหมืองตรงกันข้ามกับบ้านหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยเจ้าเมืององค์นี้มีความชำนิชำนาญในการครองช้าง แอบฝึกช้างป่ามาเป็นช้างบ้านและก็นำช้างป่ามาใช้สาธารณประโยชน์ได้เป็นอย่างดี มีสมัยหนึ่งที่อาณาจักรเชียงทองล้านช้าง กับอาณาจักรไดเวียดหรือเวียดนามเกิดศึกสงครามกัน เพราะปัญหาเรื่องช้างเผือกตัวงามนั้นมีเรื่องเล่าไว้ว่า เมื่อพระยา ปาตาลิบุตรเมืองแก่นท้าวของช้างเผือกตัวงามสูงเจ็ดศอกแล้วนำไปถวายพระเจ้าชัยยะจักรพรรดิแผ่นแผ้วเจ้ามหาชีวิตแห่งอาณาจักรเชียงทองล้านช้าง ข่าวช้างเผือกตัวงามได้มีชื่อเสียงกระจายลือชาไปทั่วทุกแดนดินทั่วสารทิศ พระเจ้าบัวหลวงกษัตริย์ไดเวียดก็สนใจ อยากจะเห็นจึงส่งเสนาอามาตย์มาทูลขอขุนช้างเผือกไปดู พระเจ้าแสนหลวงเชียงรอมีความเครียดแค้นเวียดนามด้วยสาเหตุอันใดไม่ทราบจึงเอาขี้ช้างยัดลงไปในกระบอกพระราชสารตีตราอย่างดีแล้วก็นำคืนไปยังพระเจ้าบัวหลวงเปิดดูกระบอกพระราชสาร ได้ทอดพระเนตรเห็นขี้ช้างดังนั้นพระองค์ก็ทรงพิโรธโกรธเคืองเป็นอันมาก จึงมีพระราชโองการเกณฑ์ลี้พลศึก ยกทัพไปตีเมืองเชียงทองหรือเมืองหลวงพระบาง บรรดาผู้กล้าหาญของแม่ทัพเวียดนามได้รับคำสั่งให้เตรียมกองทัพเข้ามาตีอาณาจักรล้านช้างซึ่งอยู่ทิศตะวันตกของเวียดนาม เมื่อกองทัพหลวงเคลื่อนเข้ามาสู่ชายแดนลาวถึงแม่น้ำมาตอนล่างแล้วก็ได้แบ่งกองทัพออกเป็นห้าทัพใหญ่ เพื่อเข้าแผ่นดินลาวพร้อมกันครั้นถึงฤดูร้อนของปีพศสองพันยี่สิบสองแล้ว กองทัพของพระเจ้าแลเทตงก็ยกเข้ามาปิดล้อมเมืองพวนแล้วทำการข่มขู่บังคับให้ เจ้าเมืองพวนนั้นอ่อนน้อมยอมแพ้พระยาพวนเชียงขวาง สู้กำลังพลของแม่ทัพไตนิงไม่ได้ก็เสียเมืองให้แก่แม่ทัพไตนิงและพระยาพวนก็ได้ส่งสารถึงเจ้าเมืองลาวล้านช้างที่เมืองเชียงทอง เนื้อความของสารบางตอนมีดังนี้ศึกนี้ไหลหลั่งเข้ามาความเร็ว ศึกมาเฮ็ดพรั่งพ้องคำเคืองถึงคาขาดเสียพวนพระราชแล้วจึงเลยถึง เมื่อแม่ทัพใหญ่ไตนิง ยึดเอาเมืองพวนได้หมดแล้วก็ได้ควบคุมเอาทหารตีกวาดลงเอาบรรดาเมืองต่างๆที่อยู่ตามปลายทางระหว่างเมืองพวน ไปหาเมืองเชียงทอง เมื่อถึงขอบเมืองของเมืองเชียงทองแล้วไตนิงก็ได้สั่งย้ายกำลังโอบล้อมเมืองเชียงทอง ตั้งแต่ด้านทิศเหนือตะวันออกทิศใต้ ชาวลาวล้านช้างก็ได้ทำการต่อต้านการลุกรานของเวียดนาม พระเจ้าชัยยะจักรพรรดิแผ่นแผ้วเจ้าชีวิตลาวล้านลาวล้านช้างเมื่อทราบข่าวเกี่ยวกับพระเจ้า เลแคตุง พระเจ้าเวียดนามก็ที่ได้ยกทัพหลวงประกอบด้วยทหารหลายแสนคนเข้ามาตีลาวล้านช้าง จึงรีบเรียกบรรดาเสนามนตรีมาประชุมกันเพื่อหาวิธีป้องกันราชอาณาจักรลาว โดยเจ้ามหาชีวิตพระเจ้าชัยยะจักรพรรดิแผ่นแผ้วและคณะจำนวนหนึ่งไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองซ้ายเชียงคาน และได้มอบภารกิจการในการป้องกันให้แก่เจ้าแสนหลวงเชียงรอง จึงได้แบ่งภารกิจการป้องกันให้บรรดาเจ้าเมืองต่างๆเช่น พญาขวาเทพารับผิดชอบเมืองขวา เกณฑ์ทหารให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เพื่อต่อต้านการลุกรานของเวียดนาม ที่จะบุกรุกเข้ามาทางนั้น แล้วก็ ท้าวล่าแสนไกลผู้ครองเมือง อาผาน้ำมุงเชียงสาก็รับผิดชอบเขตเมืองผามุงเชียงสาให้เกณฑ์ทหารมาสองหมื่นคนเพื่อต้านการบุกรุกของกองทัพเวียดนาม หรือท้าวภูเพ และก็พญาจันงอกผู้ครองเมืองเวียงคำเวียงจันทร์ก็ให้เกณฑ์ทหารให้ได้สามหมื่นคนเพื่อให้สกัดเอาไว้ที่ทราบว่ากำลังของเวียดนามนั้นโดยโกงกางและจุกกวางจะบุกเข้ามาทางด้านนั้น พญาหมื่นหลวงพญาจำปาก็ได้รับมอบหมายให้เกณฑ์ทหาร เข้ามาอยู่ที่ เมืองเวียงกระบองและเขตเมืองจำปาได้สองหมื่นคนเพื่อตีต้านการบุกรุกส่วนเมืองเชียงคานนั้นกองทัพของท้าวแท่นคำก็ได้รับมอบหมายให้จัดเตรียมกำลังไว้เช่นกัน